ไฮไฮ <laughs> สวัสดียามค่ำค่ะซิดทั้งหลาย มาทาครีมกันเหมือนเดิมนะคะ มาทาครีมกับพี่นุชเหมือนเดิม ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ไม่ได้ดูนาฬิกาเลย โอ้ 4 ทุ่มกว่าแล้วเหรอเนี่ย ทำงานเพลินไปเลย แล้วก็วันนี้เข้าไปดู ที่เขาแนะนำ ธุรกิจแบรนด์หนึ่งด้วย ดูไปทำงานไปเลยช้าเลย เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะลงบำรุงนะ เราต้องมั่นใจก่อนว่า ผิวหน้าเราอะ สะอาดจริงๆนะคะ สำหรับคนที่แต่งหน้าอย่างพี่นุชนะ ก็แนะนำว่าให้ใช้ รีมูเวอร์ นะ สำหรับคนที่ ไม่ได้แต่งหน้าเนาะ ไม่ได้ใช้พวกรองพื้นที่แบบ เป็นสูตร เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสูตรแน่นติดทนนาน ล้างออกยากอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องใช้ รีมูเวอร์ แต่แนะนำให้ใช้เป็นโทนเนอร์นะคะ โทนเนอร์เนี่ยจะช่วย เช็ดเอาสิ่งสกปรกที่ตกค้างเนี่ยออกได้ลึกได้ดีกว่าเราล้างหน้าปกติธรรมดาเนาะ แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยนะ ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นุชแนะนำเลยนะ ล้างหน้าเสร็จปุ๊บ ถ้าคนที่แต่งหน้าให้ใช้ รีมูเวอร์ หรือจะใช้ รีมูเวอร์ ก่อนแล้วไปล้างหน้าก็ได้นะ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้แต่งหน้าให้ใช้เป็นโลชั่นเช็ดหน้านะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวหน้า ไอตัวโทนเนอร์เนี่ย สำหรับคนที่เป็นสิวเลยนะ เขาจะช่วยทำให้ เขาเรียกว่าอะไร การทำความสะอาดของเราทำความสะอาดได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยแบคทีเรียก็จะถูกกำจัดออกไป สิวก็จะยุบจะหายได้ไวด้วยนะคะ อยากให้เพิ่มขั้นตอนการใช้โทนเนอร์เช็ดหน้าลงไปนะ แล้วก็ สำหรับคนที่ จริงๆแล้วคนที่ทากันแดดก็ควรจะใช้โทนเนอร์เช็ดเนาะ โทนเนอร์เช็ดหน้าเพื่อบางทีเงี้ยเราล้างหน้ามาเนี่ยบางที กันแดดซึ่งเป็นสิ่งที่มันเคลือบปกป้องผิวหน้าเนาะ บางทีไอ้สิ่งที่เราใช้ชำระล้างเนี่ยมันอาจจะชำระล้างไม่หมด โทนเนอร์ก็จะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดตรงนั้นด้วย แล้วก็ ช่วยไอตัวโทนเนอร์เนี่ยเขาจะช่วยกระชับรูขุมขนได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า คนผิวแห้งอย่างพี่นุชอย่างเงี้ยพี่นุชเป็นคนผิวแห้งนะ ก็แนะนำว่าให้หาเซรั่มหรือน้ำตบ เนี่ยตบก่อนเพื่อให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าแต่ถ้าเป็นแบบวัยรุ่นผิวมีน้ำหล่อเลี้ยง มีการผลิตคอลลาเจนเยอะอยู่แล้วก็ไม่ต้องก็ได้ลูก แต่ถ้าคนที่ อายุเยอะๆรุ่นพี่นุชหรืออายุเยอะกว่านุชอย่างเงี้ย นุชก็แนะนำนะให้ลงเป็นพวกน้ำตบหรือมอยเจอไรเซอร์ก่อนเพื่อให้ผิวเราชุ่มชื้นเนาะเพราะว่าเราก็เนาะยอมรับว่าพออายุเยอะ ผิวมันก็เนาะมันก็มีการผลัดเซลล์น้อยลงผลิตคอลลาเจนน้อยลงเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ตัวช่วยเยอะกว่า พวกวัยรุ่นเขาเนาะ แล้วก็ตามด้วยครีมไข่มุกบัวหิมะของเรา มันมีความ เข้าใจผิดอย่างหนึ่งนะ ของคนที่เป็นฝ้า แล้วมันทำให้ฝ้า ไม่หายสักทีใช้ครีมดียังไงเนี่ยก็ ไม่หายหรือบางทีก็หายช้าอะไรอย่างเงี้ยจากประสบการณ์ที่พี่นุช ดูแลผิวให้ลูกค้ามานะ ก็คือเวลาที่แบบบางคนใช้ไปแล้วคุณนุชทำไมแบบ ฝ้าพี่แบบไม่ค่อยจางเลยหรือว่าทำไมพี่ก็ใช้ตามคุณนุชตลอดเลยนะทำไม ผิวพี่ เหมือนกับ ไม่สว่างเหมือนคุณนุชอะไรต่ออะไรเงี้ยนะก็ทักเข้ามาก็ได้คุยกันก็ สอบถามรายละเอียดสอบถามไปสอบถามมาปรากฏว่า เป็นความเข้าใจผิด พอเป็นฝ้าใช่ไหม พอเป็นฝ้าอยากให้หน้าขาวขาวไวกระจ่างใสไว สครับหน้าทุกวันเลย <laughs> โถแม่คุณเอ้ย สครับหน้าทุกวันขัดหน้าทุกวันเลยเพราะเข้าใจว่า ไอ้ฝ้าที่เป็นอยู่เนี่ยมันจะหลุดออกเวลาที่สครับ เป็นความเข้าใจผิดมากๆเลยนะรู้เปล่า ยิ่งเราสครับหน้าบ่อย ผิวเรายิ่งอ่อนแอ พอผิวเราอ่อนแอ อย่างที่พี่นุชเคยพูดให้ฟังว่าพอผิวเราอ่อนแอ ร่างกายเราอ่ะ ก็จะสั่งว่าให้ผิวเราอ่ะผลิตเม็ดสีออกมาเพื่อปกป้องรังสี UV เข้าใจปะ การสครับหน้าถามว่าดีไหมดีแต่บ่อยไม่ดี สครับหน้าเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าคนทั่วไปเขาจะแนะนำว่าสัปดาห์ละ2ครั้งหรือ1ครั้งแต่พี่นุชแนะนำเลยนะ สัปดาห์ละครั้งหรือ2สัปดาห์ครั้งพอ ไม่ต้องไปทำเยอะและ เน้นในแต่ละวัน เน้นการล้างหน้าแบบอ่อนโยนและใช้โทนเนอร์เช็ดเพื่อเอาสิ่งสกปรกที่ตกค้างออกให้หมดดีกว่าที่เราไปสครับหน้าแบบนั้นแต่ไม่ใช่ว่าพอบอกว่าสครับหน้าไม่ดีไม่สครับเลยไม่ใช่อย่างนั้นสครับบ้างนะคะ เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งหรือเดือนหนึ่งสัก2ครั้ง หรือใครชอบจริงๆอาทิตย์ละ2ครั้งเอ้ยไม่ใช่อาทิตย์ละ1ครั้ง อาทิตย์ละ1ครั้งพอไม่ต้องอาทิตย์ละ2ครั้ง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นความเข้าใจผิดนะก็คือว่า วันนี้ไม่ได้ออกแดดไม่ได้ไปทำอะไรนอกบ้านไม่ทาครีมกันแดด ตายแล้ว คือกันแดดอะสำคัญมากๆพี่นุชเน้นย้ำตลอดเลยนะสำหรับคนที่กำลังดูแลผิวฟื้นฟูผิวผิวไม่แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ย กันแดดเนี่ยถ้าวันไหนไม่มีเวลานะไม่ต้องไปทาบำรุงเลย โบกกันแดดอย่างเดียว คือยังไงอ่ะให้ทากันแดดไว้เพราะว่า เนี่ยเราอยู่ในบ้านอย่างเงี้ย รังสีจากแสงแดดจากอะไรมันก็มีอยู่ทั่วไปอยู่แล้ว UVB ไม่มี แต่ UVA อย่างแรงเลย ถามว่า UVB กับ UVA ต่างกันยังไง UVB มันจะทำให้เราดำ ทำให้เราเกิดฝ้ากระ UVA มันจะทำให้ผิวเราเหี่ยว ทำให้ผิวเราเกิดริ้วรอยก่อนวัยทำให้ ผิวเรา บาง ทำให้ผิวเราอ่อนแอ เพราะฉะนั้นพี่นุชถึงได้บอกว่ากันแดดนะ ให้ใช้ SPF 50 นะ และเน้นย้ำต่อท้ายว่า PA 2-3 บวก และให้ทาก่อนที่จะเผชิญมลภาวะอย่างน้อย 15 นาทีนะจำไว้เลย ขั้นตอนในเรื่องของความผิวใสนะ คนถามว่าพี่นุชหนูไม่มีปัญหาผิวแต่หนูอยากใช้ครีมของพี่นุชได้ไหม ใช้ได้เลยค่ะใช้ดีเลยแหละ นะก่อนที่ผิวจะมีปัญหาเราบำรุงป้องกันไว้ก่อนแล้วผิวจะสวยใสเลย ลูกสาวพี่นุชอะ ผิวใสหน้าใสเด๊ะเลย ขนาดว่าเหมือนกับ น้องเหมือนกับยังไม่โตอ่ะไม่โตเป็นสาวอ่ะก็คือแบบ ก็ทาบ้างไม่ทาบ้างตามอารมณ์ของนางอะไรอย่างเงี้ยหน้ายังใสจนคนอิจฉาเลยนะ โอเค อย่าลืมนะคะ เคล็ดลับผิวใสวันนี้เสนอคำว่าอย่าสครับหน้าบ่อยสครับหน้าบ่อยไม่ได้ทำให้ฝ้าจางลงไม่ได้ทำให้ผิวกระจ่างใส มีแต่จะยิ่งทำให้ผิวหมองคล้ำฝ้าชัดขึ้น ต่อให้ใช้บำรุงดีขนาดไหน ก็ ไม่สามารถแก้ปัญหาผิวได้เพราะผิวอ่อนแอ เน้นย้ำในเรื่องของการดูแลผิวพี่นุชเน้นเลยว่าให้เน้นในเรื่องของการทำให้ผิวแข็งแรงเมื่อผิวคุณแข็งแรง คุณจะไปเผชิญมลภาวะอะไรใดๆก็แล้วแต่มันจะเกิดปัญหาผิวหน้าผิวตัวเนี่ยน้อยมากจะเกิดปัญหาคุณน้อยมากแต่ถ้าผิวคุณอ่อนแอแค่คุณโดนลมนิดเดียวหน้าคุณดำแล้วบอกเลย เพราะฉะนั้นนะ มาฟังเคล็ดลับดีๆทุกวันกับพี่นุชแล้วก็มาทาครีมไปพร้อมๆกันเนาะ วันนี้ไปแล้วจ้า ใครมีปัญหาผิวอยากปรึกษาพูดคุยก็ทักแชทแอดไลน์มาคุยกับพี่นุชได้นะถ้าเกิดมีเวลานะคะว่างจากการตอบแชทลูกค้าว่างจากการทำงานพี่นุชก็จะมาตอบให้นะอาจจะตอบช้าบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะแต่ยินดีที่จะคุยกับทุกคนนะคะ โอเคสุดท้ายฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม channel ให้พี่นุชด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ